สวัสดีค่ะ ปิ้งพอกบช่องแปนแอบแปง Channel นะคะ วันนี้น้องว่าแป้งก็จะมาเล่นเกมตามพี่แป้งค่ะ เห็นพี่แป้งเล่นอันนี้นะ น่าจะสนุก อันนี้อ่ะน้องว่าแป้งก็ใส่ชื่อมาแล้วนะ เพราะน้องว่าแป้งอ่ะได้เป็น เอ็ม วี พี เลยมันเขาก็ไม่ได้เป็นแต่ว่า เอ็ม วี พี อ่ะน้องแป้งก็จะได้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่แป้งช่วยอยู่ค่ะมาแอมน้องแป้งก็ทำเองนะคะ นี่เราก็ต้องรอให้คิวก่อนดีถ้าเรา ถ้าเรากดนี้คุณอยู่ในคิว เขาบอกว่าคิว เราต้องรอคิวก่อนนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาเริ่มเล่นเกมแล้ว อืม นี่เลยนี่เพื่อนร่วมของเรา ยังไม่ทันแต่งตัวเลยไม่เป็นไร ดูซิว่าเราจะได้เป็นอะไร โอ้โห ไว้แจ็ค อันนี้ต้องทำไงอ่ะ เออทุกคน สังเกตบทบาทของตัวแฝง อ๋อ ใครต้องไปทำอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว นี่เราไปเราตายเหรอ ฮะเราตายเหรอ ช่วยด้วยทุกคน เราจะโอ้โห ไม่มีใคร ม่วง ฉันจับตามองแกอยู่นะ ทุกคนฉันใจ ใครก็ได้ สีขาวน้ำตาช่วยด้วยฉันจะเอานี่มองสุกกันเลย นี่คือมองสุก มาฟังกันที่เขาจะพูด โอเคเราจะบอกเพื่อนนะ ทุกคนโหวตสีม่วง ฉันรู้ว่าฉันตายแล้ว แต่ฉันจะบอก คือ คนเริ่มเล่นเกมปุ๊บคือเราก็ตายเลยนะทุกคน เราจะดูกันนะว่า มีใครจะรู้ มีใครจะรู้ไหม ว่าเราตาย มีใครจะสนใจเราหรือเปล่า ทุกคน อืม แล้วเรา เมื่อไหร่ไม่มีไม่มีใครพูดเลยเนี่ย ทุกคน เรา โอ้โห ที่ฉลามไม่ต้องเลยไม่ต้อง มั่วอย่า คือเราต้องไปทำภารกิจนะแล้วเพื่อนก็จะเพื่อนก็จะต้องหาคนร้ายให้เรากับเรา เออสีจะเป็นตาอะไรนะ โอ้ยเขียวจุดเลยไม่จุดเลย อะไรอ่ะ ใจนักเป็นแค้นจะปีที่จะไปจาก จอกในจุบาจาก คอยดูน้ำตา เออฉันรู้มั่วที่จะฆ่าเธอ อือ คือเราเป็นอะไว้ แจ็คเมื่อใหม่เมื่อไหร่อะ คือเราจะตามตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มเล่นเกมนี้ คือเราไม่ชอบตีกาไว้แจ็คอะเพราะว่าถ้าเราเป็นไว้แจ็คคือเราจะตายตลอดเลยเห็นตายตอนแรกอีก ไม่ชอบอะ คือเราชอบตอนที่เราเป็นลูกเรือหรือนายอำเภอและหรือเป็นฆาตกรอะฆาตกรก็ ฆาตกรเราเล่นได้และลูกเรือเราก็เล่นเป็นนายอำเภอเราก็เล่นเก่ง หมอก็ดีนะแต่ว่า ทุกคนใครก็ได้โหวตสิ ใครก็ได้โหวตหน่อย คือเราพูดไม่ได้เพราะว่า เราอัดอยู่นะ โอ้โหนี่ลาวเหรอ คนนี้ลาวอันนี้ลาว คนเนี้ยลาว เนี่ยประเทศไทยมีสองคนนั่นประเทศไทยแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยมีแต่คนคนเนี้ยเขาเป็นลาวคนเดียวเนี่ย งั้นเราไปส่องกันดีกว่า อืมคนนี้คือลาว คนนี้คนไทยนี่ก็ประเทศไทย นี่ก็ประเทศไทยดูฟ้าแล้วเดี๋ยว ฮะเดี๋ยว ที่ที่น่ากลัวนี่ก็ประเทศไทย อือหือทุกคน นี่ก็ประเทศไทย นี่ก็ประเทศไทย นี่ก็ลาวนี่ก็ประเทศไทย นี่เราจุด นี่จะมีแล้วเราต้องไปทำภารกิจให้เสร็จ ภารกิจของเราก็หมดแล้วนะ เนี่ยภารกิจของเราไม่เหลืออะไรแล้ว พวกฟีฟ่าก็มี เราไปเองก็ได้นะ เราเราจะไป เราอยากไปดูตรง ไฟนักเรียน จาก ทุกคนเราทำเควสไม่ได้อะ นี่ บอกว่าคือก็ดีนะ เห็นนี่ไม่ใช่เควสผมซะด้วย ไม่จริง ไม่ทุกคน คราวนี้เราจะเล่น โอ้ยเจ๊ได้สิบสองคะแนนเอง อือหือเอาพ่ายแพ้
อัตราต่อรองอยู่ในความโปรดปรานของฉันเสมอ
แจ็คแจ็คก่อ แบล็คแจ็คแปลกดี ชื่อเฮ้ยมีท่าเต้นอีก ติ้ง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 กับตัวเองก็ตาย โอเคเราเล่นอีกนะแล้วก็ต้องรอเวลาเพื่อเป็น หวังว่าจะให้มีเวลาแต่งตัวสักหน่อยนะ คือเราไม่ได้แต่งตัวเลยอ่ะ ก็เพื่อเริ่มเล่นเกมไวมาก โอ้โห โอ้ใจนักเป็นแท้ทุกเป็นทุกปีศาจ ซอกในเจ้าบ้านที่หัวโอรา มีคน อือหือ อะไรเนี่ยเป็นคนต่อสู้กัน ก็คือเป็นสีฟ้า ของแต่งตัว เอาของแต่งตัวฮัลโหล เอา นำนำไฟเหรอ ชื่อเป็นแปงใช่ชื่อเป็นแปงฉันแนะนำตัวเองด้วย คือเราตั้งค่าว่าเราชื่อเป็นเป็นเอาเราเป็นบอ โอเคใส่นักเทนนักเทน ต้อง โอ้โห ดีหน่อย คือคำนี้ โอ้โห มันแปลกมาก เมื่อก่อนตอนที่เราเล่นเกมแบบเนี้ย คือเรากลัวว่าจะมีคนฆ่าเราหรือเปล่า เมื่อก่อนอ่ะ อืม เราจะส่ง ดูนะ ตามรู้ อือหือตามก็จะติด แค่ไม่มีนี่ก็ไม่มี โอ้โห เขียมาตอนไหน ไปกับเพื่อน ใส่นกกิแทนนกกิทุก เราต้องไปทางเดียวกัน ไปไปไปผิด อือตัวเต็มหน้าเลยเจ๊ ไปได้หรอ ทำไงนี่ นี่เราต้องไป เราให้มันตายคนเนี้ย เอา บันทึกอุณหภูมิ โอ้ ฮะ นี่อะไรนี่ทุกคน โคตรแปลกอะยังไม่ทำอะไรเลย เออโอเค เกมนี้แปลกมากเลยเนี่ย โอ้โห อือหือโคตรงง